ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ มีดาวโยกย้ายทั้งหมดถึงสามดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือดาวศุกร์ในวันที่แปดสิงหาคม สองดาวอังคารในวันที่เก้าสิงหาคม และก็ดาวเกตในวันที่เก้าสิงหาคมเช่นกัน ฉะนั้นการย้ายของดาวทั้งสามดวงตรงนี้จะส่งผลอย่างไร ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าทั้งสิบสองลัคนาราศีเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ นะสัปดาห์หน้า แปดถึงสิบสี่ สิงหาคม เมื่อตอนต้นคลิปผมได้บอกไปละเอียดแล้วว่าดาวย้ายถึงสามดวงนะศุกร์อังคารและก็เกต ไอ้เกตเนี่ยย้ายมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมังกรเลยอยู่กับดาวเสาร์ ส่วนไอ้ศุกร์เนี่ยมันก็ย้ายมาเป็นราชาโชคเล็งไปยังลัคนาราศีมังกรอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับ ไปสัปดาห์ที่ชาวมังกรนั้นมีเสน่ห์ นะครับต่อเพศตรงข้ามต่อผู้พบเห็นอย่างมากทีเดียวก็เหตุผลง่ายๆก็คือว่าดาวศุกร์ นะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนของความรักได้อย่างดีเนี่ยมันไปเป็นราชาโชคนะเล็งไปยังลัคนาราศีมังกร แต่ศุกร์ที่อยู่ในเรือนที่เจ็ดเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นพินทุบาท ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แล้วศุกร์ก็เสือกเล็งไปยังดาวเสาร์ที่กุมลัคนามังกรอยู่ด้วย ถึงชาวมังกรจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามต่อผู้พบเห็นแต่ในใจลึกๆของชาวมังกรนี้ก็ไม่ได้มีความสบายอกสบายใจอะไรเรื่องความรักเท่าไหร่นักนะครับ ยังมีความกับกังวลใจเกี่ยวกับความรักอยู่ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือคนที่เราคุยอยู่เพราะศุกร์ที่เล็งกับเสาร์มันก็ส่งผลประมาณนี้แหละนะ แต่ก็สรุปง่ายๆนะมังกรอย่าเอาความคิดตัวเองไปตั้งใจกับเรื่องความรักมากเกินไป ไปมองเรื่องอื่นๆซึ่งมันจะมีเรื่องที่ดีมากๆดังต่อไปนี้คือหนึ่ง เรื่องการงาน การงานอาจจะมีความสำเร็จการงานอาจจะมีความโชคดี นะและชาวมังกรมีโอกาสจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักด้วย นะครับซึ่งผมถือว่าส่งผลดีมากกับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสที่โยกหน้าลัคนานะครับทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้การสนับสนุนดี วันจันทร์และวันอังคารนะครับวันอังคารวันจันทร์มีโอกาสจะได้เงินได้ทองอังคารนี้อาจจะมีเรื่องทำหลายอย่างนะเหน็ดเหนื่อยจุกจิกนิดนึงแล้วก็พุธพฤหัสก็ happy มีความสบายใจขึ้น วันศุกร์วันศุกร์นะครับอาจจะมีเรื่องที่ต้องขบคิดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องแฟนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ มีความรู้สึกไม่มั่นใจอะไรบางอย่างนะเสาร์อาทิตย์ก็สบายๆชิวๆอธิบายความมาถึงตรงนี้ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรว่า ดาว ที่สัมพันธ์กับชะตาของคุณอยู่มีอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนมรณะ มังกรระวังเรื่องคำพูดคำจานิดหนึ่ง นะระวังพูดคำเรื่องคำพูดคำจาแล้วก็เรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลง คิดอะไรทำอะไรขอให้รอบคอบนิดหนึ่งเพราะว่าพุธมันไปอยู่ในเรือนมรณะ ก็ระวังเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของการเล่นโซเชียล นะครับแล้วก็เรื่องของเอกสารสัญญานิดนึงหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างเราคุยเรื่องงงเรื่องงานไว้โอเคมันมีความสำเร็จจริงแต่มันอาจจะมีการพูดต้องคุยซ้ำ คุยเพื่อให้มันตกลงกันได้ในเรื่องของงานอะไรอย่างนี้แหละครับนะแต่สุดท้ายแล้วพุธยังไงก็เป็นราชาโชคก็ส่งผลดีมากกว่าผลเสียอย่างแน่นอน เรื่องความรักก็เอ่อเอาไว้เป็นเรื่องรองอย่าไปให้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหลักเพราะเดี๋ยวมันจุกจิกใจ นะครับมันลมเพลลมพัดเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นั้นเราไปจุกจิกใจกับมันก็ทำให้เราหงุดหงิดเปล่าๆนะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล